มีข่าวดี แล้วก็อีกข่าวหนึ่งนี่ พูดได้ไม่เต็มปากว่าเป็นข่าวดีหรือเปล่า
ค่ะ
ข่าวดีอันแรกก็คือ ตอนนี้พี่เต้ยเจอพ่อแล้ว แต่อีกข่าวเนี่ย ให้มิ้งไปพิจารณาเอง
โอเคค่ะ
ว่ามันเป็นข่าวดีสำหรับน้องหรือเปล่า
โอเคค่ะ ตื่นเต้นอะ
ตื่นเต้น กังวลไหม
นิดนึง
นิดนึง
ก็ภาวนาว่าอยากให้พ่ออยากเจอหนูเหมือนกันนะ
มากอดที โอเคนะ
ค่ะ ขับรถตามไปน้ำตาเขินเสื้อพี่เต้ย
ไป <laughs> โอเค ไม่น่าเชื่อว่าความพลัดพรากและการพบเจอครั้งนี้จะอยู่แค่ในจังหวัดเดียวกันนะครับ แต่อย่างน้อยคำตอบจะเป็นยังไงมันจะเป็นเหตุผลของรอยยิ้มและความหวังทั้งหมดของมิ้ง เมื่อแจ้งคำตอบกับน้องแล้วทีมงานจึงพาเธอเดินทางไปพบหลวงพ่อพร้อมเซอร์ไพรส์เล็กๆน้อยๆครับ
พาแม่มาหาพ่อด้วย
ไหน คนนี้เหรอ อ๋อคนนี้คือแม่
ใช่ ใช่
บอกแม่ไหม
พ่อ
บอกว่า
บอกว่า มาหาพ่อนะขอให้พ่ออยากเจอหนู อยากให้พ่อแบบว่ารักแล้วก็คิดถึงหนูเหมือนที่หนูคิดถึงอะ พอพี่เต้ยบอกว่าให้ไปลุ้นข่าวไปลุ้นอีกข่าวหนึ่งว่าเป็นข่าวดีหรือเปล่าหนูคิดว่าพ่อต้องไม่รับหนูแน่เลย
หรอ มีคิดเป็นทางอื่นไหม
คิดว่าพ่ออาจจะป่วยติดเตียงอยู่
เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล
หนูก็อยากมีพ่อนะต่อให้ตอนนี้พ่อแย่อยู่หรือพ่อป่วยอยู่หนูก็ยินดีที่จะดูแลเขาไม่โกรธค่ะ
แต่ใจ ข้างใน นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน
พ่อต้องการหนูหรือเปล่าหนูไม่รู้แต่ว่าหนูต้องการพ่อนะ
รำพึงรำพัน สักวันคง ได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ
ที่วัด พ่อบวชอยู่หรือเปล่า
เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจข้างใน ไม่เคย หลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอนุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า